สวัสดีครับผมดรนโมสุขปราณีครับวันนี้ ก็หยุดหาเสียงวันหนึ่งนะครับไม่ได้ออกพื้นที่มาตรวจร่างกายตรวจสุขภาพที่โรงโรงพยาบาลมหาราช ก็ได้เห็นความเป็นจริงนะครับจากสายตาและ ประสบการณ์ที่ตัวเองมาตรวจร่างกายที่นั่งรอแพทย์นะครับ ก็มีพ่อแม่พี่น้องประชาชนหลายพื้นที่นะต่างอำเภอต่างถิ่นหรือในเขตตัวเมืองก็ดี ก็ จะมากันมากนะฮะมากตั้งแต่หนึ่งโมงเช้าวันนี้ผมมาตั้งแต่หนึ่งโมงเช้าเพิ่งได้ตรวจไปก่อนเที่ยงเนี่ย ช่วงเที่ยงนะฮะช่วงเที่ยง นายแพทย์ท่านก็ดีฮะคุณหมอก็ดีคุณหมอก็อยู่ตรวจช่วงพักเที่ยงให้ด้วยนะครับ หลังจากนั้นผมก็มานั่งรอรับยาก็เป็นช่วงบ่ายการแก้ปัญหาที่ ผู้ป่วยหนาแน่นในจังหวัดนครราชสีมาในโรงพยาบาลมหาราชอันนี้วิธีคิดของผู้สมัครนะครับผมดรนโมสุขปราณี ผู้สมัครสอบจเขตหนึ่ง เบอร์หกนะครับเบอร์หกจังหวัดนครราชสีมาอำเภอเมือง วิธีคิดเนี่ยผมได้เข้าไปบริหารหรือเข้าไป เป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดจังหวัดนครราชสีมาหรือสอบจเนี่ย น่าจะนำเสนอในเรื่องของ การสร้างโรงเรียนหรือสถาบันการศึกษาที่เกี่ยวกับ ผลิตบุคลากรแพทย์พยาบาล ในสังกัดของ อบจ น่าจะดีนะฮะแต่ถ้าเป็นไปได้น่าจะ น่าจะทำได้เพราะว่ามีส่วนในเรื่องของดูแลสุขภาพอย่างนี้ชัดเจนอยู่แล้วนะฮะ เพื่อแบ่งเบาภาระถ้าเราทำได้จริงหมายถึงว่าเปิดเหมือนกับเปิดสถานศึกษาเป็นมหาลัยหรือเป็นวิทยาลัยเป็นหน่วยงานของท้องถิ่นดูแลและรองรับแล้วเน้นผลิตบรรจุวิชา วิชาเรื่องของเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลหรือสุขภาพอะไรเนี่ยเข้าไปตั้งแต่ ประถมมามัธยมมัธยมแล้วก็มาตั้งวิทยาลัยเป็นของอบจเองก็น่าจะดีนะครับผมมีแนวคิดอย่างนี้เพื่อสร้างบุคลากร ทางการแพทย์ให้มากขึ้นเพื่อรองรับ การแก้ปัญหาแก้ปัญหาที่ผู้ป่วยรอรอพบแพทย์ ใช้เวลานานหรือรอการรับยาใช้เวลานาน การแก้ปัญหาที่ถูกต้องเนี่ยเรามาดูที่ต้นตอต้นตอคือเน้นผลิตบุคลากรทางการแพทย์เมื่อจบมาแล้วเนี่ย อัตราเงินเดือนจะต้องสูงเพื่อที่ไม่ให้สมองไหลคำว่าสมองไหลคือโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยก็จะซื้อตัวไปโดยมีการว่าจ้างกันแพงๆหรือจ้างรายเดือนรายปีหรืออะไรก็แล้วแต่นะหรือจะมีสวัสดิการที่ดีดังนั้นเมื่อเราจะต้องมาส่งเสริมเรื่องสุขภาพในสังกัดของอบจถ้าทำได้ดีมากในเรื่องของการตั้งหรือเปิดสถาบันการศึกษา ที่เกี่ยวกับวิชาทางการแพทย์ตั้งแต่ประถมมัธยมและมาตั้งเป็นวิทยาลัยทางการแพทย์ของสอบจหรือของอบจ ในจังหวัดนครราชสีมาเดี๋ยวผมจะเอาเรื่องนี้ไปพูดนะไปพูดในที่ ระหว่าง การหาเสียงเนี่ยไม่ใช่ว่า ว่าจะให้ว่าจะทำอย่างนี้แต่ว่าพูดในเชิงลักษณะให้ชาวบ้านมีส่วนร่วมในการพิจารณาและการพัฒนาไปร่วมกันและตัดสินใจไปพร้อมๆกันกับนักบริหารท้องถิ่นครับขอบคุณครับผมดรนโมสุปราณีตอนนี้ก็นั่งอยู่ที่ด้านหน้านะครับพักเที่ยงพอดี เออลืมบอกพอดีมีผู้ใจบุญก็จะมาแบบนี้บ่อยๆฮะมาทำข้าวกล่องผมก็ไปขอรับบริจาคมากล่องนะเขาแจกเขาแจกนะเข้ามาบริจาคให้ผู้ป่วยและญาติผู้ป่วยที่มา ใช้บริการของโรงพยาบาลมหาราชของเอกชนแต่ด้วยหลักการแล้วผมลืมพูดไปนิดนึง หลักการบริหารเนี่ยในในเชิงเทคนิคโดยมีใช้เครื่องไม้เครื่องมือในระบบ ที่ค่อนข้างจะไวที่ผมนั่งดูนะไวขึ้นแต่ มันไม่ทันกับประชากรจริงๆแต่ก็พัฒนาไปได้เยอะมากนะในรูปลักษณ์ของตัวอาคารความสะอาดการจัดระเบียบต่างๆนานาการรับยาการประกาศการอะไรการพูดจากับ แพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่ก็ให้ความร่วมมือแล้วก็ให้บริการที่ดีพูดจาไพเราะครับอันนี้เป็นการที่ต่างจากสมัยเมื่อ สามสิบ สามสิบ สี่สิบ ปีก่อนนั้น หน้ามือเป็นหลังมือเลยก็ขอชื่นชมโดยการบริหารและตัวอาคารก็สวยงามนะ แล้วก็สะอาดสะอ้านนะครับโรงพยาบาลมหาราชก็ในจังหวัดนครราชสีมาก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าแพทย์ก็เยอะที่สุดในประเทศไทย พยาบาลก็เยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วก็ผู้ป่วยก็เยอะที่สุดในประเทศไทยก็คือโรงพยาบาลนี้พูดถึงโรงพยาบาลของรัฐนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมก็จะพยายามถ้าเลือกผมเบอร์หกนะครับผมจะเอาเรื่องแบบนี้ไปนำเสนอในสภาอบจให้มีการตั้งสถาบันการศึกษา ตั้งแต่ประถม มัธยมแล้วไป ตั้งระดับวิทยาลัยโดยแทรกวิทยาวิชาการทางด้านทางทางการแพทย์เนี่ยตั้งแต่ประถมมาเลยฮะแล้วก็มันจะได้ สมบูรณ์แบบและแก้ปัญหาได้ถูกจุดถูกทางครับขอบคุณครับส่วนเรื่อง เอ ไอ หรืออะไรก็เป็นองค์ประกอบไปอย่างนึงครับขอบคุณครับผมผมดรนโมสุปราณีอย่าลืมนะครับเดี๋ยวมาทานข้าวเที่ยงด้วยกันอย่าลืมกาเบอร์หกนะฮะในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้ใครอยู่ เขตหนึ่งจังหวัดนครราชสีมาก็เข้าคูหากาเบอร์หกผมเองดรนโมสุปราณีครับก็ตามสภาพนะผู้สมัครสจคนจนนะครับ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับแล้วเดี๋ยวพบกันครับ